ชั่วโมงที่ 46 คำราชาศัพท์ หมวดคำกริยา ชั่วโมงที่ 46 คำราชาศัพท์ หมวดคำกริยา 1. ตรัส หมายถึง พูด 2. พระราชโองการ หมายถึง คำสั่ง 3. พระราโชวาท หมายถึง คำสั่งสอน 4. พระราชปฏิสันถาร หมายถึง ทักทาย 5. ทรงพระราชนิพนธ์ หมายถึง แต่งหนังสือ 6. ทรงพระปรมาภิไธย หมายถึง ลงลายมือชื่อ 7. ทรงพระสรวล หมายถึง หัวเราะ 8. ทรงใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท หมายถึง รู้ 9. ทรงพระกาสะ หมายถึง ไอ 10. ทรงพระปินาสะ หมายถึง จาม 11. ทรงพระสำราญ หมายถึง สบาย 12. ทรงพระประชวร หมายถึง ป่วย 13. เข้าที่บรรทม หมายถึง นอน 14. ทรงพระอักษร หมายถึง เขียนหนังสือ 15. โดยเสด็จพระราชกุศล หมายถึง ทำบุญร่วม 16. ทรงพระราชดำเนิน หมายถึง เดิน 17. มีพระราชดำรัสถาม หมายถึง ถาม 18. ทรงเครื่อง หมายถึง แต่งตัว 19. ทรงผนวช หมายถึง บวช 20. ทรงศีล หมายถึง รับศีล 21. เสวย หมายถึง กิน 22. ประทับ หมายถึง นั่ง 23. พระราชทาน หมายถึง ให้ 24. ทอดพระเนตร หมายถึง ดู 25. ต้องพระราชประสงค์ หมายถึง อยากได้ 26. โปรด หมายถึง ชอบ 27. ทรงสัมผัสมือ หมายถึง จับมือ 28 ทรงพระครรภ์ หมายถึง ตั้งครรภ์ 29 สรงพระพักตร์ หมายถึง ล้างหน้า 30 ชำระพระหัตถ์ หมายถึง ล้างมือ 31 เสด็จพระราชดำเนิน หมายถึง เดิน 32 น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวาย หมายถึงให้สิ่งของที่เป็นของใหญ่ 33 ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย หมายถึงให้สิ่งของที่เป็นของเล็ก 34 มีพระราชกระแสรับสั่งให้หา หมายถึง เรียก 35 ทรงเครื่องใหญ่ หมายถึง ตัดผม 36 ทรงพระราชสมภพ หมายถึง แก่ 37 ทรงพระสุบิน หมายถึง ฝัน 38 ทรงช้าง หมายถึง ขี่ช้าง 39 ทรงกีฬา หมายถึง เล่นกีฬา วันนี้ก็ขอจบการเรียนการสอนแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ บ๊ายบายทุกคน แล้วพบกันใหม่